สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่ามีคู่นะคะ คนโสดนกจะทำคลิปแยกอีกต่างหากค่ะ มาค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ขึ้นไพ่ไนท์ถือเหรียญนะคะ สองถ้วย อืม พลังงานดีนะ ธาตุลม คุณไปเจอกับคนที่เขามีเสน่ห์หรือเปล่านะคะ อ่า อย่างนี้นะ บางคนไปเจอกับคนที่เขามีอดีตนะคะ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก เนาะ ทีเนี้ยช่วงเนี้ยถึง อืม เหมือนกับตัวเขาเนี่ยได้ ปลดพันธนาการอะไรบางอย่างที่ เขาแบกเอาไว้ เก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะแบบมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้แบบเต็มที่แล้วอะ อืม ประมาณนั้นนะคะ อ่า เขาพร้อมที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาแล้ว เขาพร้อมที่จะให้คุณเป็น คนที่อยู่เคียงข้างเขาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ ไปเจอกับคนที่เขามีเสน่ห์ มีตัวเลือกนะคะ มีคนเข้า เข้าหาเยอะอะ อืม แต่นกว่าท้ายที่สุดเขาจะเลือกคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า คุณและเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดละนะคะ ต่อให้คุณและเขาจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตาม เขาจะรู้สึกว่า อืม เชื่อมโยงกับคุณมากๆเลย รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีนะคะ เป็นอะไรที่ ลงตัว ต้องบอกว่าลงตัวนะคะ มีพลังงานของชาวพิจิก ชาวธนูนะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจก็ได้ หรือคนที่มี เอ่อ เป็น เป็นม่ายก็ได้ หรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์มา มีอดีตในเรื่องของความรัก แบบเนี้ย อืม พลังงานในช่วงนี้ก็มองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนั่นเองค่ะ ขอดูอีกนะ เป็นยังไงอีกคะ The Chariot นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะคะ คนทางไกล อืม คุณจะมีความสุขค่ะในช่วงนี้ ความรักจะหวานชื่น มีโอกาสได้ท่องเที่ยวด้วยกัน หรือคนรักเดินทางมาเจอคุณนะคะ คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรัก คุณจะได้หัวเราะ คุณจะได้ยิ้มนะคะ อ่า มีช่วงเวลาที่โรแมนติกร่วมกันด้วย อืม ขอดูพลังงานของไพ่ The Hangman ค่ะ อืม จริงนะ ถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขา มีความกังวลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับว่าความรู้สึกเขาอะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน พลังงานเปลี่ยนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เขาจะรู้สึกเบาใจขึ้นสบายใจขึ้นที่จะรักที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เนี่ย การที่เขาเคยมีอดีตที่เจ็บปวดอะ ทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาจะรักอีกครั้งอะมันเป็นการเสี่ยงมากๆต่อหัวใจของเขานะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเขาพร้อมที่จะเสี่ยงละ ต่อให้ คือการได้รักอะมันก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย แต่เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อคุณ เพราะว่าเขารักคุณ คุณ คุณมีค่าต่อความเสี่ยงทุกประการ <laughs> คือ คุณและเขาอาจจะแตกต่างกันด้วย อยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ หรือนั่นแหละเขากลัวความเสียใจผิดหวัง อย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างนะคะ ไม่สามารถที่จะทัดทานความรักที่เขามีให้กับคุณได้เลย เขารักคุณมากนะคะ อืม ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวธาตุลม อืม คิดถึงคุณนะคะ หลงไหลคุณ ชื่นชมคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาดนะคะ ดูดี น่าค้นหา โอ้ เป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณได้นะคะ อืม เป็นคนที่แบบรู้สึกต่อกันอย่างลึกซึ้งนะคะ มองตาก็รู้ใจ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ สื่อสารกันได้ในระดับพลังงานก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนนะ ไนท์ถือ อ่ะ คิงถือคทานะคะ ก็ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพฤษภขึ้นมา ชาวราศีมีน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืม เนี่ย เห็นไหม คือ คุณเป็นที่รักอะ ขึ้นไพ่ The Empress อะ เป็นที่รัก เป็นที่สุดของเขาแล้วแหละ เขาพร้อมที่จะ เขาพร้อมที่จะรักคุณน่ะ เนี่ย เขามีอดีตจริงๆนะคะ ทุกคนดูสิ ขึ้นไพ่ Three of Swords อืม เขา เขาไม่อยากที่จะเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักอีกแล้วอะ แต่พอมาเจอคุณ คุณดูนะคะ เนี่ย เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขานะคะ ไพ่สองใบนี้ นกมองว่าคุณและเขาจะมีอะไรที่พิเศษที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆ ซึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ อืม เขารักคุณมาก เขาปรารถนาคุณนะคะ คุณทำให้เขาเหมือนกับว่าเขาท่องมนต์สะกดอะ เออ ประมาณนั้นเลย คุณคือคนที่เขาชื่นชม เขาภูมิใจในความเป็นคุณ เขา เขามองคุณในทิศทางที่ดีมากๆอะ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขาตามหามาตลอดนะคะ หรือเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่คิดว่าจะเจอคุณก็ได้นะ เพราะว่าคุณช่างแสนดี คุณช่างเป็นที่รักขนาดนี้นะคะ คือถูกใจเขาเนาะ อ่า เพราะว่าในอดีตเนี่ย ดูสิคะ ขึ้นไพ่สามดาบ เจ็บปวด อาจจะไม่ได้คิดที่จะมีความรักอะไรแล้ว แต่พอมาเจอคุณอะ อย่างที่บอก หลงไหลคุณมากนะคะ หลงในความเป็นคุณ ตกหลุมรักคุณ อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ มาดูกันค่ะ ต่อไปนะคะ ขอดูต่อว่าแล้ว เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก โอ้ รักมาก รักจริงนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอ่ะ มันท่วมท้นหัวใจมากๆแล้วนะ อืม มัน มันจะต้องแบบแสดงออกมานะคะ ความรักที่เขาให้คุณอ่ะ มันมากมายเหลือเกินนะ ทุกคนดูไพ่หนึ่งถ้วยนะ พลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ สองเหรียญ เขาไม่ลังเลหรือสงสัยอะไรอีกต่อไปนะคะ คุณคือตัวจริง คุณคือความรักที่แบบมันชัดเจนในความรู้สึกของเขาแล้วอะ อืม เก้าเหรียญนะคะ คุณคือความสุขนะคะ อืม เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจ คุณมีเสน่ห์ค่ะ คุณเป็นคนที่แบบ คุณน่าจะให้พื้นที่สำหรับเขา คุณน่าจะเข้าอกเข้าใจเขาหลายๆอย่างนะ ตั้งแต่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา ก็มีแต่ความสดใสนะคะ เขารู้สึกแบบโลกใบนี้ช่างน่าอยู่เหลือเกินอะไรแบบนี้นะ ขึ้นไพ่สิบ สิบไม้นะคะ Ten of Wands นะคะ เขาจริงจังพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แม้ว่าเส้นทางรักของเรามันจะไม่ได้ง่ายนะคะ เขาก็จะไม่ย่อท้อกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน เจ็ดเหรียญ อยากทนุถนอมหัวใจคุณ อยากให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้น อยากให้ความรักครั้งนี้แข็งแรง เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะดูแลปกป้องความรักของเราอย่างดีที่สุด คุณจะถูกรักและก็ถูกดูแลเอาใจใส่อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ บอกเลยเพราะว่าขึ้นไพ่ The Empress นั่นหมายถึงคุณจะเป็นที่รัก เขาจะดูแลคุณ เขาจะรักคุณอย่างมากมายนะคะ เป็นความรักที่คุณไม่ต้องร้องขอจากเขาเลย เขาจะให้คุณ เขาจะประเคนความรักให้คุณ อืม อย่างนั้นเลยนะคะ โชคดีมากเลยอะชาวธาตุลมนะ อืม ถึงเวลาที่ดวงชะตาพลังงานความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอ้โห ไพ่สี่ไม้นะคะ ความสุข ความสุข ความสดใส คุณจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอีกมากมาย สี่ไม้นั่นหมายถึงการแต่งงาน การตกลงปลงใจ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย อยู่ด้วยกันนะคะ อืม ขอดูแนวโน้มทิศทางหน่อย แนวโน้มแล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ สามไม้ รักต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ขึ้นไพ่ห้าถ้วย สี่ถ้วย อืม เหมือนจะมีช่วงเวลาที่จะต้องรอคอยนะคะ ความรักครั้งนี้เนาะ มีช่วงเวลาที่ทำให้คิดถึงกันอะ อืม อาจจะมีเรื่องระยะห่าง เรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกันนะคะ เวลาแตกต่างกัน ระยะทางที่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ แต่นกเชื่อเหลือเกินนะคะว่าคุณและเขาเนี่ย มีความรู้สึกที่รักกันมาก แล้วก็ยิ่งห่างไกลก็ยิ่งคิดถึงยิ่งผูกพันนะคะ อ่า ทิศทางความสัมพันธ์ก็คือสิ้นสุดการรอคอยนะ คุณและเขาจะได้มาอยู่เคียงข้างกัน จะเป็นความรักที่สบายใจนะ สบายใจในที่นี้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเขาจะมีใครไหมนะคะ ไม่มีความอึดอัดในเรื่องแบบนี้ แต่อาจจะมีเรื่องของอย่างที่บอกว่าอุปสรรคในเรื่องของเวลาเรื่องของระยะทางนะ ก็อาจจะนิดหนึ่งนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังกับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เขาจะดูแลคุณอย่างดี คุณและเขาจะเป็นความรักที่ยืนยาวนะ และก็ยั่งยืนนะ อืม นะ ขึ้นไพ่หกถ้วยนะคะ บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยนะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมาเนาะ อืม ขอดูสิคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้าง อ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จกับความรักครั้งนี้นะคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารนะ อ่า จะมีข่าวดีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะ Justice นะคะ พลังงานของชาวราศีตุล ลัคนาตุล ความชัดเจน อาจจะหมายถึงเรื่องของเอกสาร การจดทะเบียนนะคะ คุณจะได้รับความรักที่ชัดเจน ขึ้นไพ่ เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะ เมถุนตุลกุม ความรักที่ดูแบบมีอุปสรรคนะ เออ แล้วก็เป็น เป็นความรักที่ดูเสี่ยงอะไรแบบนี้ แต่ก็ดูไม่ปล่อยนะคะ ไม่ปล่อยความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน The Wheel of Fortune นะคะ ความรักนี้จะมี เวลาที่ดีของมัน อ่ะ ไพ่บอกอย่างนี้ หมายถึงว่า อุ๊ย ขออภัยค่ะ หมายถึงว่าบางท่านบางคนอาจจะต้อง รอเวลาที่จะได้มาสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ เวลาไม่เท่ากันนะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานรวมเนาะ ก็แล้วแต่พื้นดวงของคุณและเขานะ จะได้ ลงเอยกันเมื่อไหร่ แต่มีโอกาสแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณและเขาเป็น โชคชะตาพรหมลิขิตของกันและกันนั่นเองนะ ขึ้นไพ่ The Tower The Tower อืม The Tower ขอดูหน่อยสิ โอเค ถึงเวลาที่จะ ที่จะจบอะไรบางอย่างนะคะ ที่ ที่เป็นความอึดอัด เป็นสิ่งที่ คุณหรือเขาก็ได้ที่ไม่เคยปลดปล่อยความรู้สึกนี้ออกจากใจนะคะ อาจจะเป็น ในอดีตนะ ที่ทำให้เรากลัวที่จะมีความรักหรือว่าตัวเขาก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้นะ เหมือนมาปลดปล่อยอะ อืม เหมือนคุณและเขามาปลดปล่อยซึ่งกันและกันให้ออกจากความกลัวความกังวลใจนะคะ อ่า แล้วก็อาจจะขอบคุณบทเรียนสถานการณ์ความรักในอดีตด้วยซ้ำว่า ดีแล้วที่เราจบกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ มันคือการจบเพื่อที่จะได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ อืม ไหนถือคทานะคะ ความสุข ความรักที่ร้อนแรง โอ้โห กำลังจะพูดไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาเนาะ เป็นความรักที่ร้อนแรงมากๆ ระหว่างคุณและเขา ต่อให้จะอยู่ไกลกันมากมายแค่ไหน แรงดึงดูดสูงมาก จะรู้สึกแบบดึงดูดกันมาก มากจริงๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ บางท่านบางคนคุยกับคนทางไกลเนาะ อืม รู้สึกไม่ดึงดูด ไม่เคยเจอกันก็ตามนะคะ รู้สึกแบบไม่อยากคุยต่อ มันคุยแล้วมัน มัน มันตัน มันไม่อยากคุยต่อ มันไม่มีอะไรให้ดึงดูดอะ แต่กับคนคนนี้นกบอกเลยนะว่า ความรู้สึกจะแบบไม่สิ้นสุดจริงๆนะ คุยแล้วอยากคุยอีก รู้สึกดึงดูด รู้สึกตื่นเต้น รู้สึก ถึงความแบบคลั่งไคล้ ซึ่งกันและกันมากอะ ประมาณนั้นเลยนะ คุณจะเจอกับความรักที่ร้อนแรงนะคะ หรือไม่แน่นะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตก็ได้ แบบเป็นที่ปรารถนาของใครหลายๆคนนะคะ แต่คุณเนี่ยมาเจอกันแล้วก็ รู้สึกดีต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีแน่นอนนะคะ ความลุ่มหลงแล้วก็หลงไหลในในกันและกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของความรักนะคะ ที่ ที่เราจะรู้สึกแบบนั้นกับคนรักของเราเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะ พลังงานดีมากๆเลยนะ ก็ขอให้พลังงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง คุณสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ